สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 22 สิงหาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนอ โซชาหวังจะช่วยซานโชลบฝันร้ายจากยูโรมาล่าแชมป์ทางภารกิจในครั้งนี้ โดยทางกุนซือของทางแมนเชสเตอร์นะผมมีแผนที่จะช่วยเจดอนซานโชและก็มาคัสแรชฟอร์ดผ่านฝันร้ายจากเกมนัดชิงในศึกยูโร 2020 และกลับมาเก่งกันอีกครั้ง โดยงานนี้นะผมทางนฤอมนะฮะโอเล่กุนซานั้นกุนซือทางปีศาจแดงแมนยูของเราเปิดเผยแล้วว่าเขาเนี่ยมองความสามารถของตนเองของเจดอนซานโชนักเตะหน้าใหม่ป้ายแดงของทีมแต่ในเวลานี้นักเตะถูกแฟนบอลอังกฤษทั้งพวกเดียวกันและก็ฝั่งตรงข้ามนะฮะรุมด่าอย่างหนักว่าเป็นคนที่ทำให้ชาติล้มเหลวในศึกฟุตบอลยูโร 2020 ในครั้งนี้ โดยที่นอกจากซานโชและก็มาคัสแรชฟอร์ดแล้วนั้นยังมีบูบาคาโยซาก้าของทางอาร์เซนอลที่ต่างก็ยิงจุดโทษไม่เข้าในนัดชิงชนะเลิศของศึกยูโร 2020 จนเป็นเหตุให้อังกฤษนั้นพ่ายอิตาลีคาสนามเวมบลีย์สเตเดียมพลาดแชมป์ไปแบบน่าเสียดายซึ่งกุนซือปีศาจแดงได้ออกมาเปิดเผยมาว่าผมเนี่ยรู้ว่าผมต้องทำยังไงมาคัสแรชฟอร์ดและก็เจดอนซานโชกลับมาแข็งแกร่งกันอีกครั้งผมมีแนวทางบางอย่างที่จะทำให้เขานี่กลับมาเข้าฟอร์มแบบเดียวกับที่เจ้านายของผมหรือว่าเฟอร์กี้ทำกับทางเบคแฮมเมื่อปี 1998 ผมจะปกป้องเขาผมคิดว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน สมัยที่ทางโรนัลโดและก็เบคแฮมไปเล่นเป็นทีมเยือนเจ้านายของผมพยายามทำทุกอย่างให้พวกเขาไม่กลัวต่อคำพูดและทั้งสองคนก็กลับมาสู่เส้นทางของนักเตะระดับโลกได้สำเร็จผมรู้ว่ามันยากนะและต้องให้เวลากับทั้งสองคนแต่ทั้งผมและเพื่อนร่วมทีมนั้นเขาจะพาสองคนนี้กลับมาเข้าฟอร์มกันอีกครั้งแต่ผมไม่คิดเลยว่าจะมีแฟนบอลมากมายที่รุมด่าเขาเพราะหลายคนก็ให้ความเคารพในตัวของเขาว่าที่รับใช้ประเทศชาติมาอย่างยาวนานอย่างที่ทราบกันดีมาว่าในอดีตทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและเดวิดเบคแฮมเคยถูกแฟนบอลอังกฤษรุมด่าอย่างหนักจากเหตุการณ์ที่ทางโรนัลโดนั้นทำให้ทางเวนบรูนี่โดนไล่ออกในฟุตบอลโลกปี 2006 ซึ่งหลังกลับมาสโมสรทั้งสองคนนั้นก็มองหน้าไม่ติดอยู่สักพักใหญ่ก่อนที่ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะช่วยทั้งสองคนนี้ดีกันในท้ายที่สุดและก็พาให้ทั้งคู่นั้นกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีกันอีกครั้ง ในขณะที่ทางเดวิดเบคแฮมนั้นก็เคยถูกแฟนบอลสิงโตคำรามทั้งประเทศเลยนะต่างรุมด่าและก็มองว่าเขานั้นเป็นคนทำให้ทีมชาติอังกฤษตกรอบฟุตบอลโลกปี 1998 ที่ฝรั่งเศสจากเหตุการณ์ที่เขาไปยกขาใส่ดิเอโก้ ซิเมโอเน่และก็ถูกไล่ออกในเกมนั้นและทำให้อังกฤษนั้นตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ก็ได้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่นำพาให้ฟอร์มกลับมาเข้าที่กันอีกครั้งจนในปีต่อมาสามารถคว้า 3 แชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่ากุนซือของทางแมนยูนั้นบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะพาซานโชนั้นกลบฝันร้ายในครั้งนี้ให้อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เซาท์แฮมป์ตันพบกับทางแมนยูวิเคราะห์ 4 ประเด็นก่อนเกมภารกิจที่เซนต์แมรี่ โดยการแข่งขันฟุตบอลภารกิจนัดที่ 2 ของทางแมนยูนะฮะจะเกิดขึ้นในช่วง 20 นาฬิกาในช่วงค่ำคืนวันนี้ที่จะเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันพบกับทางแมนยูที่สนามเซนต์แมรี่ถ่ายทอดสดทางช่องทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD1 โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวิเคราะห์กันแต่ละข้อกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างเริ่มจาก 1 กันก่อนกันละกันพรีวิวเซาท์แฮมป์ตันพบกับทางแมนยูสักหน่อย โดยแฟนบอลเซาท์แฮมป์ตันตกอยู่ในภายใต้สภาวะเป็นกังวลไม่ใช่น้อยเมื่อพวกเขาสูญเสีย key man อย่างเดนนี่อิงและก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดไปในตลาดซัมเมอร์ซื้อขายในช่วงนี้โดยเล่นแร่แปรธาตุมาเป็นนักเตะอย่างทางอดัมอาร์มสตรองกับทางโรแมงเปเรา โดยอาร์มสตรองพังประตูให้กับทางเดอะเซนต์ในเกมเปิดหัวพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาปราชัยต่อทางเอเวอร์ตันมา 3-1 เมื่อสัปดาห์ก่อนขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมีความมั่นใจสุดขีดจากชัยชนะ 5-1 เหนือลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจาก 4 แอสซิสต์ของป๊อกบ้า โดยที่ 3 ประตูนั้นเป็นแฮตทริกของบรูโน่เฟอร์นันเดสนับเป็นการเปิดหัวออกสตาร์ทเริ่มต้นฤดูกาลอย่างยอดเยี่ยมโดยพวกเขาจำเป็นต้องจะรักษาโมเมนตัมของทีมในการคว้าชัยชนะให้จงได้ต่อเนื่องเมื่อพิจารณามาว่าโปรแกรมในช่วงต้นซีซั่นนั้นดูจะเป็นงานง่ายสำหรับทางปีศาจแดงโดยเกมถัดไปจากทางพบเซาท์แฮมป์ตันจะเป็นการดวลกับทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์นิวคาสเซิลเวสต์แฮมแอสตันวิลล่าและก็เอเวอร์ตัน ต่อมาข้อที่ 2 ความพร้อมของทางเซาท์แฮมป์ตัน โดยกันนี้ทัพนักบุญนั้นจะยังไม่สามารถใช้งานแซมแม็กควีนกับทางวิลเลียมสมอลโบนจากปัญหาการบาดเจ็บแต่นอกนั้นก็ไร้ปัญหาใดๆนะ ซึ่งหัวหอกคนใหม่ตัวแทนของแดนนี่อิงอย่างทางอดัมอาร์มสตรองเรียกความมั่นใจด้วยการพังประตูในเกมเดบิวต์นัดก่อนขณะที่ทางเจมส์วอร์ดเพราเชอดัมสจวตอาร์มสตรองและก็มุซ่าเจนิโปพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนไคบล็อกเกอร์ปีเตอร์ทำได้เพียงแค่อยู่บนนั่งสำรองในเกมที่ผ่านมาแต่คาดกันว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะได้รับโอกาสในแมตช์นี้ ต่อมาข้อที่ 3 ความพร้อมของทางแมนยูโดยกันที่ปีศาจแดงจะยังไม่สามารถใช้งานโป้งเหน่งมาคับแรดฟอร์ดอเล็กเชลเลสและก็ดินแฮนเดอร์สันจากปัญหาสภาพความพร้อมของทางร่างกายขณะที่ทางฟิลโจนไอ้หนุ่มหน้าเหวอเพิ่งจะลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องภายในเพื่อจะเคาะสนิมและคาดกันว่าจะยังไม่พร้อมอีกแล้วสำหรับแมตช์แข่งขันระดับสูงในครั้งนี้ ส่วนมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดเพิ่งจะพ้นการรักษาการติดเชื้อโควิด -19 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาขณะที่ทางอีสันคาวานี่กลับมาพักร้อนและก็ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยคาดการณ์กันว่าอย่างน้อยๆหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยรายนี้จะได้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองนะ ซึ่งทางนารุอมแย้มมาว่าราฟาเอลวารานจะได้เดินทางร่วมทีมไปยังสนามเซนต์แมรี่ด้วยเช่นเดียวกันแต่คาดการณ์กันว่านายใหญ่ปีศาจแดงจะยังมอบความไว้วางใจให้วิกเตอร์ ลินเดเลิฟจับคู่กับทางแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างต่อเนื่องเมื่อประการหลังสวีดิชไร้ข้อผิดพลาดใดๆจากเกมที่ผ่านมาซึ่งทางจาดอนซานโชจ่อมีชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับแมนยูในเกมนี้เป็นเกมแรกหลังลงสนามฐานะตัวสำรองก่อนที่จะถล่มลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงค่ำคืนวันนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะผมงานนี้คาดการณ์ความเป็นไปของเกม จากทั้งคุณภาพของผู้เล่น ความสมดุลในรูปแบบการเล่น และผลงานล่าสุดทั้ง2ทีม จึงทำให้เรานั้นไม่สามารถมองเห็นความเป็นไปได้ของเกมนี้ เป็นไปอย่างอื่นนอกจากชัยชนะแบบสบายเท้าของพลพรรคปีศาจแดงเท่านั้นนะครับ เป็นว่างานนี้ไปเจอกันนะผมเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป งานนี้ไปร่วมให้กำลังใจแมนยูผีแดงกันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีปัดดิวสลับขั้วมาติสและแรมซี่จากทางจูเวนตุส โดยงานนี้นักแค้นคาสเซิลนักข่าวคนดังรายงานมาว่าจูเวนตุสพยายามขอสลับตัวอารอนแรมซี่กับทางเนมันยามาติสแต่โดนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นปฏิเสธไป ซึ่งอนาคตของกองกลางทีมชาติเวลส์ในถิ่นตูรินนั้นยังเป็นคำถามอยู่ณเวลานี้ โดยที่ผ่านมาได้มีข่าวมาว่าเจ้าตัวอยากจะกลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้ง ในขณะที่ทางมาติสเองก็เหลือสัญญากับทางปีศาจแดงอีก 2 ปี แต่เจ้าตัวนั้นไม่ได้เป็นตัวหลักในแดนกลางของทีม จากการรายงานของแคสเซิลได้เผยมาว่าม้าลายนั้นอยากได้ตัวมาติสมาร่วมทีมโดยพร้อมส่งแรมซี่เป็นข้อเสนอ แต่ทางนารุอมโอเร่กนชานั้นปฏิเสธที่จะตอบรับข้อเสนอ ซึ่งทางจูเวนตุสได้เสนอข้อตกลงแลกเปลี่ยนนะฮะสำหรับทางเนมันยามาติสในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งน่าจะได้เห็นอารอนแรมซี่สลับขั้วไปยูไนเต็ด แต่มันก็ถูกปฏิเสธโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ ซึ่งแคสเซิลได้กล่าวผ่าน The Transfer Window Podcast โดยแรมซี่คนนี้สร้างชื่อมาจากการค้าแข่งกับทางอาร์เซนอลในปี 2008-2019 ลงเล่นไปมากกว่า 310 เกม ก่อนย้ายไปอยู่กับทางจูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวนั่นครับ โอ้โหนะผมงานนี้เอาเนมันยามาติสไปแลกกับทางแรมซี่ ผมว่าเอามาติสไปแลกกับทางโรนัลโดดีกว่าไหม งานนี้น่าจะ work กว่ากันตั้งเยอะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาสวนหมัดน็อกเข้าหูคล็อปหลังโดนแซะเรื่องใช้เงิน โดยทางนั้นอมนะฮะโอเล่กุนชากุนซือของทางแมนยูตอบกลับทางเจเก้นคล็อปนายใหญ่ของทางลิเวอร์พูลหลังโดนอาจตั้งแต่เรื่องการใช้เงินเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยปีศาจแดงใช้เงินไปมากกว่า100ล้านปอนด์ดึงเจดอนซานโชและก็ลาฟาเอลวารานมาเสริมทีม โดยก่อนหน้านี้ทางเทรนเนอร์ชาวเยอรมันตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้เงินของแมนยูด้วยการกล่าวมาว่าผมไม่รู้ว่าพวกเขาทำได้ยังไง โดยการนี้ทางโซชาก็ออกมายืนยันมาว่าสโมสรใช้เงินตามความสามารถของทีม พร้อมกล่าวติดตลกด้วยว่าได้ซื้อรถไฟฟ้ามาใช้งานเพื่อลดค่าใช้จ่ายของสโมสรเรื่องการใช้น้ำมันและก็เชื้อเพลิงของเจ้าของทีมแมนซิตี้และเชลซีก็ลองทำตามดูนะ เราเป็นสโมสรที่ดำเนินการกิจการเป็นอย่างดี เรามีแฟนบอลจำนวนมากและเรามีข้อตกลงกับสปอนเซอร์ที่ดีด้วย วิธีที่เราได้เงินมาฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะ ผมได้ยินมาว่าไม่น้อยครั้งมากเลยนะ ส่วนวิธีการทำงานของสโมสรอื่นๆ พวกเขามีรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละสโมสร ผมเริ่มซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ในครั้งนี้ นะผมเป็นว่างานนี้ซื้อรถไฟฟ้านะฮะดีกว่าซื้อน้ำมันอย่างแน่นอนต้องลองดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรผลงานแมนยูของเราและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ